ก็ขอกราบสวัสดีด้วยกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเว็บ Yimresearch นะครับเล่นได้ทั้ง Android นะครับแล้วก็ iOS เลยเดี๋ยวคลิปนี้นะวันนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบสอบถามกันสักหน่อยนะแล้วก็มาแลกลองดูแล้วกันนะตัวนี้นะครับก็เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะทุกคนผมเพิ่งได้แค่สิบเอ็ดคะแนนเองทุกคนสำหรับเดือนนี้นะก็อยู่ที่สิบเอ็ดคะแนนนะครับสำหรับเดือนมีนานะก็อัปเดตล่าสุดแล้วนะตอนนี้ผมมีคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบ คะแนนนะครับตัวนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับทำไมคะแนนผมเยอะนะคะแนนตัวนี้ผมได้จากการเล่นเพราะตัวนี้นะครับผมเล่นมาเป็นปีเกือบสองปีแล้วนะเพราะตัวนี้แอป Yimresearch ตัวนี้เปิดมานานมากทุกคนโคตรนานเลยนะแต่ก็ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะเดี๋ยวเราจะเล่นลองดูสักหน่อยว่าคะแนนของเราจะมีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมาไหมหลังจากที่เราจะทำแบบสอบถามครั้งนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูแล้วกันเดี๋ยวเราจะเลือกเป็น แบบสอบถามทั่วไปนะครับเลือกแบบสอบถามทั่วไปนะนี่จะอยู่ตรงนี้นะสี่สิบคะแนนสี่สิบแปดคะแนนแบบนี้ มีเท่าไหร่อะทุกคนสี่สิบคะแนนสี่สิบแปดคะแนนห้าสิบหกคะแนนเดี๋ยวเราจะเลือกเล่นอยู่ที่ สี่สิบแปดคะแนนลองดูแล้วกันนะว่าจะใช้ระยะเวลานานไหมแล้วก็จะคุ้มไหมทุกคนมาก็ทำการกดคลิกเข้าร่วมนะครับทำการกดคลิกใช่ไปก่อนนะทุกคน ตัวนี้เราต้องเลือกที่ไหนอ่ะอ่ะกดตามเขาไปก่อนนะทุกคน กดเดี๋ยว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 ตัวนี้เราต้องกดตามเขาไปก่อนนะเอาตัวไหนดี อืม อ่ะทำการกดคลิกตามเขาตามนี้เลยเลยนะต้องตอบไม่ถูกด้วยนะถ้าตอบไม่ถูกก็เราค่อนข้างที่จะได้คะแนนน้อยพอสมควรแหละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยแบบสอบถาม สิ้นสุด เฮ้ยทำไมสิ้นสุดเร็วจังอะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาแบบสอบถามใหม่ทำไมผ่านไปเร็วจัง เอาสี่สิบแปดคะแนนเล่นลองดูแล้วกันนะครับ นี่กดคลิกเล่นเข้าไปได้เลยไม่สามารถตอบแบบสอบถามนี้ได้ เฮ้ยหรือว่าเราทำไปแล้ววะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่จะมีไหมเนี่ย ตัวนี้ต้องได้แน่ๆอ่าโอเคได้อยู่เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เอาเพศชายใส่ไปแล้วกันทุกคน ใส่มั่วๆไปก่อนนะทุกคน อืม อ่ะว่างงานแล้วกัน ผมก็ใส่มั่วๆนะทุกคนไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะใส่จริงจังไหมนะ ถ้าใครไม่ซีเรียสค่อยๆทำก็ได้ โอเคทำการกดคลิกติ๊กไปเฮ้ยทำไมเยอะจังอ่ะทุกคน เอาเลือกใส่ให้หมดเลย ติ๊กไปเรื่อยๆติ๊กไปเรื่อยๆมารอลุ้นว่าคะแนนของเราจะได้เท่าไหร่เฮ้ยทำไมเยอะจัง โอ้โห น่าจะเกือบยี่สิบข้อแล้วล่ะ มาใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆทุกคน มันจะได้กี่คะแนนวะทำไมเยอะจัง รุ่นโทรศัพท์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวไหม เสี่ยวมี่ละกันสิบเอ็ดละ จะได้ไหมได้วะ โอ้โหข้อมูลเยอะมากทุกคนโอเคนะทุกคนเราก็ได้เรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลนะทุกคน การมีส่วนร่วมในการทำแบบสอบถามของเราเราจะมอบยี่สิบคะแนนเฮ้ยเยอะนะทุกคนเฮ้ยโคตรเยอะนะอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าหลักกันดีกว่าเราได้รับเพิ่มอยู่ที่ยี่สิบคะแนนแล้วนะเพื่อนำไป รวมกับคะแนนสะสมเดิมของเรานะครับ จะถูกเพิ่มภายในสิบวันเฮ้ยเยอะนะทุกคนถือว่าคุ้มเลยแหละนะมาดูทำการกดคลิกกาออกนะครับนี่เพิ่มขึ้นมาแล้วทุกคนอยู่ที่ยี่สิบคะแนนทุกคนถือว่าเยอะใช้ได้นะเยอะใช้ได้พอสมควรเลยนะมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวเราทำการกดคลิกที่สามจุดมาดูวิธีการแลกกันนะ กดคลิกที่แลกของรางวัลได้เลยกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับถือว่าหาง่ายมากๆนะครับในส่วนของการหาคะแนนเห็นไหมทุกคนอาจจะสงสัยนะทุกคนว่าเฮ้ยเพ่ทำไมคะแนนเยอะจังเลยทุกคนในแต่ละเดือนนี่เห็นไหมผมเล่นแต่ละครั้งก็ได้ครั้งละยี่สิบ สี่สิบบ้างก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่โชคไปนะสำหรับใครที่อยากเล่นลองดูก็ลองไปเล่นดูได้คะแนนได้เยอะอยู่นะมาดูนะครับในส่วนการรับรางวัลตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องทำการกรอกรหัสนะครับ เข้าสู่ระบบตัวที่สองนะครับวันเดือนปีเกิดของเพื่อนให้เพื่อนกรอกเข้าไปได้เลยแล้วก็ตัวที่สามให้เพื่อนๆทำการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเพื่อนๆเพื่อทำการยืนยันตัวตนนะหลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้ามาแล้วนะทุกคนตรวจสอบดูดีๆนะทุกคนตรงวันเดือนปีเกิดนะทุกคนเพื่อนๆอย่าใส่ทับนะเครื่องหมายทับนะเพื่อนๆไม่ต้องเว้นอะไรเลยนะใส่เลข เป็นตัวเลขเท่านั้นนะทุกคนประมาณนี้นะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็ทำการกดคลิกที่ของรางวัลได้เลยอ่ะกดคลิกเข้าไปนะครับเราสามารถเลือกได้นะว่าจะ ถอนเข้าแบบไหน True Money Wallet หรือเปล่านะครับ True Money Wallet ตัวนี้จะไม่ถูกหักนะรหัสเติมเงินรหัสเติมเงินไลน์นะครับ Shopee นะครับในส่วน Gift Voucher หรือเปล่านะทุกคนน่าจะเป็น Gift Voucher นะแล้วก็เป็น Lazada Gift Voucher นะครับแล้วก็บัตรเงินสดของ เอ ไอ เอส นะครับเพื่อนๆก็ทำการกดคลิกที่ True Money Wallet หลังจากนั้นจะมีโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเก้าสิบบาทบ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทบ้างแล้วก็สามร้อยบาทบ้างนะทุกคนมาลองดูที่สามสิบบาทกันก่อนนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างทุกคนจะใช้แค่สี่ร้อยห้าสิบคะแนนเองทุกคนเพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันนะเมื่อกี้ผมเล่นได้ยี่สิบคะแนนนะทุกคนจากเท่าไหร่อ่ะทุกคนจากสิบ จากสิบเอ็ดคะแนนนะประมาณนี้นะได้รับเพิ่มนะทุกคนอยู่ที่ยี่สิบกว่าคะแนนทุกคนถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะเพื่อนๆเล่นแค่ถ้าได้ครั้งละยี่สิบนะเล่นแค่ยี่สิบแบบสอบถามเท่านั้นก็ได้รับ คะแนนอยู่ที่สี่ร้อยแล้วอะไรทุกคนประมาณนี้นะเพื่อนๆก็เล่นไปเรื่อยๆแบบสอบถามทยอยอัปเดตเข้ามาใหม่เรื่อยๆอยู่นะมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนอยู่ที่สามร้อยบาทสักหน่อยนะทุกคนก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเผื่อใครสนใจว่ามันจะถอนได้ไหมจะใช้คะแนนอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนนะครับในการถอนเข้า True Money Wallet รอเงินเข้านะทุกคน หนึ่งถึงเจ็ด วันนะเงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเพื่อนๆมาดูตัวต่อมานะครับสูงสุดเลยก็จะเป็นสามร้อยบาทนะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนทุกคนแลกได้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมจะถอนออกนะสักสามร้อยบาทเข้า True Money Wallet มาดูนะครับให้เพื่อนๆทำการป้อนนะครับในส่วนของชื่อที่ลงทะเบียน True Money Wallet นะครับเป็นตัวแรกตัวที่สองให้เพื่อนๆป้อนเป็นเลข wallet นะทุกคนหรือเบอร์โทรศัพท์ wallet ที่เพื่อนๆทำการลงทะเบียนเข้าไปนะหลังจากที่เพื่อนๆกรอกข้อมูลเรียบร้อยอย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้นะกดคลิกยืนยันนะครับตรวจสอบดูว่าเบอร์ wallet ของเพื่อนใส่ถูกหรือเปล่าหลังจากนั้นนะครับตรวจสอบนะครับในส่วนของชื่อ การใช้นะทุกคนคะแนนนะคะจะใช้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนแลกอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะทำการกดคลิกยืนยันตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนอาจจะค้างก็ได้นะทุกคนผมก็เลยทำการถอนเพิ่มทุกคนโอ้โหถอนไปอีกแล้วนะทุกคนหกร้อยบาทนะมาลองดูกันนะครับเลื่อนดูด้านล่างนะทุกคนเลื่อนดูด้านล่างนะครับเขาจะเขียนบอกว่า สมาชิกที่ทำการแลกคะแนนนะทุกคนตั้งแต่วันจันทร์ ถึงวันอาทิตย์นะครับ จะได้รับรางวัลภายในวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไป เดี๋ยวเรามาดูประวัติคะแนนกันดีกว่านะครับ เราจะมีการแลกไหมนี่ทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการแลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนได้ทำการแลกเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน การแลก True Money Wallet หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับแลกได้อยู่ที่ สามร้อย บาท แล้วก็ตรงนี้นะครับในส่วนของคะแนนก็จะขึ้นให้เพื่อนดูนะ ประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยในคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ